หลายคนสงสัยว่าเลนส์ MiYOSMART 2 รุ่นใหม่จากโฮย่าแตกต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ MiYOSMART Sunbird และ MiYOSMART Chameleon ยังเป็นเลนส์ที่ช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้น ที่มีนวัตกรรม DIMS เลนส์รูปรังผึ้งแต่เพิ่มคุณสมบัติปกป้องดวงตาจากแสงแดดและรังสี UV โดย Sunbird เป็นเลนส์ Polarize กันแดดที่ตัดแสงสะท้อนได้ดีมากๆ เหมาะเป็นเลนส์กันแดดสำหรับเด็กๆ ที่เล่นกีฬากลางแจ้ง หรือใส่เวลาไปเที่ยวทะเล ทำกิจกรรมกลางแจ้ง เรียนรู้โลกกว้าง ส่วน MiYOSMART Chameleon เป็นเลนส์ที่เปลี่ยนสีตามสภาวะแสง คือเปลี่ยนเป็นสีเข้มเมื่ออยู่กลางแจ้ง และกลับมาเป็นเลนส์ใสเมื่ออยู่ในร่ม ข้อดีคือสะดวกสบาย คล่องตัว ไม่ต้องพกแว่นหลายอัน สามารถใช้เป็นเลนส์หลักในชีวิตประจำวันได้เลย ทั้ง MiYOSMART Sunbird และ Chameleon เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้น พร้อมปกป้องดวงตาจากแสงแดด ให้เด็กๆเรียนรู้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะในร่มหรือกลางแจ้ง แบบไม่มีข้อจำกัด